ก็ไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร
ไปที่กรุงเทพก่อนเลย
ครับผมไปทำงานให้เขาแล้วมันไม่มีความสุขครับ
อืม
ถ้าเรากลับมาทำที่บ้าน
ครับ
เหมือนทำงานให้เขาเพราะว่ามันจะยั่งยืนกว่านี้ก็เลยกลับมาทำครับ
อืม ครับอ๋อยางพารา
เมื่อก่อนปลูกยางพาราครับโอ้ยต้นสูงจะได้กรีดแล้วครับ
ครับ เออ
แต่ ผมมองว่ามันเป็น เกษตรที่ไม่ยั่งยืนขอพ่อกับแม่ว่าพื้นที่ตรงนี้ผมขอนะ
อืม
สืบสมสาร
ใครจะยอมล่ะกำลังจะได้กรีดแล้วนี่จะได้เงินแล้วนี่เออ
โอ้ ตอนแรกพ่อกับแม่ว่าเหมือนจะไม่ยอม
บ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่าไอ้รุ่งขึ้นผมเอามีดอิโต้นี่มาตัดเลยตัดต้นยางเลยครับ
8 ไร่นี่นะ
ครับพ่อก็เห็นว่าเอ้ยลูกชายคนนี้มันเอาจริงนี่หว่า
อืม เออเขาก็บ้าแล้วเนาะมาแล้วมาตัดกำลังจะกรีดยาง้ได้มาตัดเลย
โอ ยมีแต่คนว่าผมบ้าครับปีแรกนี่ไม่ว่าเดินไปไหนไม่ได้เอ้ยธงสิงห์บ้าหรือเปล่าวะตัดยางทิ้งประมาณนี้นะ
ตัดยาง เออ
แต่สิ่งสำคัญก็คือผมมาอยู่จุดนี้ผมมีความสุข
อืม
หนึ่งผมได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ญาติพี่น้องผมสามารถไปไหนมาไหนก็ได้
ครับครับ ครับ
และที่สำคัญผมสามารถใช้สมองคิด
อืม
ได้นะว่า
ครับ
ทำนู่นทำนี่
ไฟแรงยังไม่แก่เนาะ
ครับ
29 30ใกล้แล้ว
ก็
แป๊บเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในหน่อยเป็นไงบ้าง
30 ครับ ครับผมเชิญครับ
คือทุกอย่างก็คือปลอดสารพิษหมดเลย
อันนี้ ใช่ครับ
ครับโอ้ผสมผสาน
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ชนด้วยตอนนี้
เอ๊ะเห็นที่บ้านมาเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมด้วยนี่
<laughs> ใช่ครับแม่ก็ ไอ้ทอผ้าถุง
ครับ
ก็
หลากหลายจริงๆมันเกินผสมผสานแล้วนี่
หลากหลาย ใช่ครับเพราะว่าเนาะเหมือนที่องค์ในหลวงว่าทำอะไรก็แล้วแต่อย่าทำอาชีพเดียว
เออ ครับ ครับ
ตอนนี้ผมอาชีพของผมก็
อืม
เป็นช่างตัดผมด้วยนะ
อู้เป็นช่างตัดผมอีก
<laughs> ช่างตัดผมแล้วก็รับ
ตัดให้คนอื่นสวยหมดยกเว้นใคร
ยกเว้นตัวเองนี่แหละ <laughs>
<laughs> หน่วยงานอะไรบ้างครับที่เข้ามา support เราหรือว่าส่งเสริมสนับสนุน
หน่วยงานแรกๆเลยก็คือทางเกษตรก็คือนางสาวลัคนารังสีอันนี้เป็นเกษตรของตำบล
ครับ ครับ ครับ
สะเดาวใหญ่
อ๋อ
พัฒนาชุมชนที่ให้มาช่วยการสนับสนุน
ครับ มันมีแรงบันดาลใจยังไง
แรงบันดาลใจก็คือองค์ในหลวงเรานี่แหละ
อ๋อ
ทำอาชีพอะไรกันแล้วแต่
อืม
ให้มีความสุขและก็อย่าลืม
อืม
การทำเกษตร
กำพืชตัวเองด้วยเกษตรครับอืม
ใช่ครับ อุปสรรคเนาะอุปสรรคแรกๆก็คือเรื่องดินครับ
ครับ อ๋อ
<coughs> เพราะว่าเมื่อก่อนผมทำเกษตร
อืม
เชิงเดี่ยวด้วยแล้วก็ใช้ปุ๋ย
ครับ อืมอืม
ใช้สารเคมี
ครับ
แต่เนาะทุกวันนี้เพราะว่าแผ่นดินไทยของเรานี่มันเป็นเหมือนแผ่นดินอาบยาพิษ
ครับ ครับ
ใช้แต่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีก็คือดินมันแข็ง
อืม ครับ อืมแล้วเราสามารถเอาชนะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดินยังไงครับ
เรื่องดินผมได้รู้จากหลักกสิกรรมธรรมชาติจากที่ไปอบรมมาเนาะ
ครับ
ก็เขาสอนเรื่องของการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพรสจืดก็คือทำจากหน่อกล้วย
อืม ครับ ครับ
ก็คือสรรพคุณของมันก็คือล้างสารพิษในดินก็คือปรับสภาพดิน
อืม ก็ทำให้เห็นสิ่งที่แต่ก่อนแห้งแล้งไปหมดเนาะ
โอ้ยแห้งแล้งครับ
ครับแห้งแล้งหมดก็สวยงามอย่างที่เราเห็นโอ้สุดยอดเลย นะครับชอบมาก เรามีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะในการทำครั้งนี้
อุ้ยผมมีความสุขมากครับ
อา
มันบอกไม่ถูกเนาะ
<chuckles>
มันได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่แล้วก็ได้เห็น
เห็น เออ ครับ
ผู้คนทั่วไป
อืมๆๆโดยที่เราประโยชน์ส่วนตนนี่เป็นรองพูดง่ายๆ
ใช่ครับประโยชน์ส่วนตนเป็นรอง
เออเป็นรอง เอาส่วนรวมไว้ก่อน
เอาส่วนรวมไว้ก่อนครับ
โอ้หายากนะอายุก็แค่นี้เนาะแต่ความคิดเรากว้างไกลมาก
ครับ <chuckles>
ผมเห็นคนที่คิดแบบนี้ส่วนมากจะอายุเยอะนะ <chuckles> ปลงแล้วไงแต่อันนี้เพิ่งอายุแค่30เองโอ้คิดได้ขนาดนี้ผมว่าพัฒนาไปไกลมาก
<laughs> ครับ ครับ
เราก็เลยเป็นกัลยาณมิตรให้กับเพื่อนร่วมชาติด้วยเนาะเห็นว่าเป็นวิทยากรต่างๆด้วยนี่ตอนนี้
ครับผม อ๋อใช่ใช่ครับ วิทยากรและก็ครูพาธรรม
ครับ
อยู่ที่บ้านเตาเหล็กอยู่ที่ห้วยทับทัน
ครับผม
ก็คือเกี่ยวกับการ
จังหวัดศรีสะเกษเราเองอา
ครับ ทำโคกหนองนาโมเดล
จากเรื่องที่ยากกลายเป็นเรื่องที่ง่ายเนาะ
ครับผมครับ
โอ้เยี่ยมเลยปรบมือให้เลยนะนี่
<chuckles> โอ้ยครับ
คือเคยแบบทุกข์สุดๆไหมในการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย อา
ทุกข์สุดๆเลยก็คือ
ครับ
เรื่องคำพูดของคน
อ๋อดูถูกนินทาเหยียดหยามอืม
ก็คือ บั่นทอนจิตใจแต่ถ้าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วก็คือเราไม่คิด
อืม อืมทำยังไงจะไม่ให้คิดเนี่ยอ้าวผมเหมือนกันนี่อ้าวเจอมาบ่อยเหมือนกันเนี่ยอ้าวทำไง
<laughs> ก็ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินทีละก้าวเหมือนกินข้าวทีละคำนะ
อ๋ออืมๆ อืม
ทำแบบใจเย็น ก็เหมือนที่องค์ในหลวงว่าเลยต้องอดทนครับ
อืม ครับ
อดทนคนที่คิดที่จะทำ
ครับ
ใช้หลักการทอทอทอทำทันที
ทำ
บวกกับเราต้องมึนด้วยนะ
<chuckles> หน้าด้าน้
เออต องมึนด้วย
อืม
ถ้าเราทำด้วยปากนี่มันไม่ประสบความสำเร็จก็คือต้อง
ครับ
ทำด้วยมือ
ครับ
ครับผม
ส่วนมากเขาบอกว่าโลกออนไลน์อย่าไปเชื่อถือแต่ของท่านเนี่ยผมเชื่อถือนะ
ครับ
หน้าตายังไงก็อย่างงั้นนะครับ
<laughs> อ๋อ
ในเฟซหล่อยังไงก็
โอ
ตัวจริงห้ล่อกว่าอีกครับ <chuckles> โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากที่แบ่งปันวันนี้ครับผม
ย ขอบคุณครับ <laughs> ครับ